สนับสนุนโดย เอปอน สนับสนุนโดย มิระ Discover Perfection
Men's Toy นะสนับสนุนโดย Art of Golf ครับ วันนี้ฮะท่านผู้ชมเราอยู่กันที่สนามกอล์ฟ Vintage Golf Club ครับ เราอยู่กันที่หลุม สิบสอง ครับพาร์ห้า ซึ่งวันนี้ product ที่ผมจะนำมารีวิวนะฮะก็เป็น product เอ่ออีกหนึ่ง product นะฮะที่เรานำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะและเป็น product ที่เป็นไม้กอล์ฟที่ขายดีที่สุดในกลุ่มที่เป็นพรีเมียมในตลาดของญี่ปุ่นเลยครับ ตัวนี้ฮะ product ตัวนี้ครับ Ryoma Maxima Ryoma Maxima นะฮะก็คือเป็น driver นะฮะก็คือจริงๆเนี่ยตัวแบรนด์ของ Ryoma เนี่ยเขาทำ product มาหลายอย่างนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวไม้นะครับผม Fairway นะฮะและ Hybrid และในปี สองพันสิบแปด quarter สุดท้ายเนี่ยเขากำลังจะมี product หนึ่ง product ใหม่ฮะที่ออกมาก็คือเป็น product ตัวที่เป็นเหล็ก แต่วันนี้เนี่ยสิ่งที่เราจะนำมารีวิวนะฮะให้ท่านผู้ชมดูเนี่ยคือเป็น product ที่ขายดีที่สุดของตัว Ryoma ครับคือตัว Driver Driver ของตัว Ryoma เนี่ยฮะก็ประกอบไปด้วยกันสาม type ด้วยกันนะฮะก็คือ Type V Type V เนี่ยก็คือเป็น type ที่เหมาะกับนักกอล์ฟฝีมือดีนะฮะบอลที่ออกไปเนี่ยจะเป็นบอลที่ต่ำนะฮะ spin rate ที่ได้จะต่ำกว่าน้ำหนักหัวก็จะเยอะกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับ type อื่น ต่อไปนะฮะก็คือได type ต่อไปนะฮะก็คือ type D type D เนี่ยเป็นตัวตัวตรงกลางละกัน type D เนี่ยเป็น type ที่ขายดีที่สุดนะฮะก็คือเป็น type ที่น้ำหนักเนี่ยอยู่ตรงค่อนค่อนกลางนะฮะบอลที่ออกเนี่ยก็จะเป็นบอลใน flight ระดับกลางนะฮะก็คือตีเนี่ยก็คือจะ ไม่ได้ตีโด่งเกินไปหรือตีต่ำเกินไป ก็เหมาะกับนักกอล์ฟเรียกว่า ครอบคลุมทุกระดับฝีมือ และตัวสุดท้ายครับ type G type G เนี่ยก็คือตัวที่เป็นหน้าสีทองนะฮะก็เหมาะกับนักกอล์ฟที่เป็น senior หรือนักกอล์ฟผู้หญิง ที่ club head speed ไม่เยอะนะฮะต้องการบอลที่ลอยโด่งตีง่าย ซึ่งวันนี้ product ที่ผมจะนำมารีวิวเนี่ยก็จะเป็นตัวทั้งสาม type เลยดูแล้วกันว่า flight ball ที่ออกไปเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงบ้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันที่ type แรก ซึ่งเป็น type ยอดฮิตแล้วกันที่อยู่ในมือผมเลยก็คือจะเป็นตัว type D Dog นะครับผม type D ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นก้านที่นะฮะออกแบบมา เพื่อให้นะฮะตีได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ flight ball เนี่ยจะอยู่ระดับกลางนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับ flight อื่นเดี๋ยวเราลองตีดูแล้วกันว่าค่าจะเป็นยังไงสำหรับตัว type D นะฮะ บอลออกไปค่อนข้างโอเคฮะลูกนี้ นะฮะ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง ครับ แล้วก็ลูกนี้เนี่ยตีโดนไม่ค่อยเต็มนะฮะ แต่ บอลที่ออกไปเนี่ยก็รวมแล้วได้ สองร้อยหกสิบเก้าจุดห้า หลานะฮะ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ เอ่อตัว Smash Factor อยู่ หนึ่งจุดสี่หก นะฮะ โอเค ค่อนข้างโอเค เดี๋ยวเราลองอีกลูกหนึ่งดูซิว่าบอลจะออกไปเป็นยังไง ตัวนี้เนี่ย trajectory ค่อนข้างโอเคฮะ ตัวนี้เนี่ย height ประมาณ แปดสิบ สำหรับ speed ผมเนี่ย height แปดสิบเนี่ยกำลังดีฮะ ก็ไม่สูงไม่ต่ำเกิน นะฮะ เดี๋ยวลองดูซิว่าอีกบอลหนึ่งจะเป็นยังไง ตัวนี้ครับ speed ก็ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ครับผม ตัวนี้เนี่ย carry นะครับ สองร้อยสามสิบหก หลา spin rate อยู่ที่ สองพันหนึ่ง ฮะ ตกแล้วรวมแล้วเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยเจ็ดสิบจุดหนึ่ง หลานะฮะ Smash Factor อยู่ หนึ่งจุดสี่ห้า นะครับ โดยรวมแล้วก็โอเคครับ ตัว spin rate เนี่ย สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยสำหรับตัวนี้นี่ถือว่าโอเคเลย เดี๋ยวเราลองอีก type หนึ่งแล้วกัน ตัวนี้เนี่ยที่เราลองลองไปเนี่ยเป็นตัว type ที่เรียกว่าเป็นตัว type ที่ขายดีที่สุดแล้วกัน คือตัว type D เดี๋ยวเราจะลองตัว type V นะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง type V เนี่ยปกติจะเป็นก้านที่ออกมาออกแบบมาเพื่อให้ตีต่ำขึ้นนะฮะ แล้วก็ คนที่ขับ head speed ประมาณร้อยนึงเนี่ยควรจะใช้ type ตัวนี้มากกว่า แล้วเดี๋ยวเราจะดูกันว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยบอลที่ออกไปเนี่ยจะดีกว่าไหม เดี๋ยวเราลองดูครับ speed เท่าเดิมครับประมาณ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดหก ฮะ ตัวนี้เนี่ยรวม carry แล้วอยู่ที่ สองร้อยหกสิบสอง หลา ลูกนี้ผมตีโดนไม่ดีฮะ Smash Factor แค่ หนึ่งจุดสี่ เดี๋ยวเราลองดูอีกทีหนึ่งว่าตัวนี้เป็นยังไงต่อ นะฮะ ตัวนี้ก็จะค่อนข้างตียากกว่าเมื่อเปรียบเทียบกับตัว type D นะฮะ แต่บอลที่ออกไปเนี่ยจะพุ่งกว่า อย่างเห็นได้ชัดเลยตัวนี้ ตัวนี้ออกไปฮะ speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสองจุดหก นะครับผม แล้วตัวนี้เนี่ยระยะโดยรวมแล้ว สองร้อยหกสิบเก้าจุดหนึ่ง spin rate อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะฮะ แต่บอลที่ออกไปเนี่ยลูกนี้ต่ำกว่าครับ อยู่ที่ หกสิบ โอเคครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับนักกอล์ฟนะฮะที่มีปัญหาว่าเอ้ยใครที่ตีโด่งเกินไปนะฮะ รู้สึกว่าบอลตัวเองเนี่ยค่อนข้างจะมี flight ที่โด่งเกินไป ถ้าลองมาใช้ตัว type V เนี่ยรับรองฮะบอลต่ำลงแน่นอน โอเค เดี๋ยวลองดูตัวสุดท้ายฮะ ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวที่ตีง่ายที่สุดนะฮะของ Ryoma แล้วก็นะฮะเป็นตัวที่น้ำหนักเบาที่สุดนะฮะนักกอล์ฟท่านไหนเนี่ยที่มี speed ไม่เยอะนะฮะแล้วก็อยากจะตีได้ไกลขึ้นตัวนี้นะครับตอบโจทย์เลยตัว type G เดี๋ยวเราจะลองตีดูว่าสุดท้ายผลลัพธ์จะเป็นยังไง ลูกนี้ลอยออกไปค่อนข้างจะโด่งฮะแล้วก็ค่อนข้างจะไกลและตีค่อนข้างง่ายเพราะน้ำหนักเบากว่าฮะตัวนี้เนี่ยผมตีไปเนี่ยคือ club head speed นะฮะไม่เยอะนะฮะตัวนี้เนี่ยเพราะว่าก้านเป็นก้านอ่อนผมเลยตีเบาลงนิดนึง club head speed อยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดสอง นะฮะตัวนี้เนี่ยแล้วก็ตัว ball speed นะฮะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะฮะ smash factor อยู่ หนึ่งจุดสี่เจ็ด ลูกนี้ carry สองร้อยสี่สิบ หลา วิ่งโดยรวมแล้วเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบ หลาสำหรับตัวนี้เนี่ยโอเคเลยคือเป็นเรียกว่าไม่ต้องออกแรงเยอะนะฮะถ้าถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยตัว Type V เนี่ยบางทีเราต้องตีด้วยแรงที่ค่อนข้างเยอะกว่า แต่ถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้ไม้ที่เรียกว่าไม่ต้องตีเยอะครับหมุนอย่างเดียวแล้วตีสบายๆเนี่ย Type G เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากกว่า ก็คือตัวนี้เนี่ยมากับก้านที่เรียกว่า ค่อนข้างจะเรียกว่าอ่อนหน่อยแล้วก็เป็นก้าน low kick นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตีง่ายแล้วบอลเนี่ย trajectory ที่ออกไปเนี่ยค่อนข้างโด่งนิดนึงเมื่อกี้เนี่ยตีออกไปเนี่ยประมาณเกือบ เก้าสิบ feet เมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆ type เนี่ยก็จะเห็นได้ชัดเลยว่า type ตัวนี้เนี่ยตัว type G เนี่ยตีแล้ว trajectory จะโด่งกว่านะบอลลอยในอากาศนานกว่า ท่านไหนเนี่ยอยากได้บอลที่เรียกว่าเออตีโด่งตีง่ายตีสบาย type G เนี่ยครับตอบโจทย์เลย แล้ววันนี้นะฮะก็คือการรีวิวอุปกรณ์ของตัว Ryoma นะท่านผู้ชมท่านไหนสนใจก็สามารถเข้ามาลองได้ที่ Art of Golf Fitting Studio ครับผม